เลยพี่ตรงเวทีเลย แม็กหมด
แป๊บนึงพี่อยู่ข้างผมตัวหนึ่ง
ต่างคนต่างติด อ้าวพี่บอม เหลือหนึ่งละ
โอ้เพิ่งซ่อมเสร็จไปต้องซ่อมอีกแล้ว ไหวป่ะพี่
โอ้ยโอ้ย ละ
ไป
ละ ไปละ
โอ้ไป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 
โอ้ยมันลุกหมดไอ้เหี้ย
โอ้โห โคตรตึง